Sånne ting er det hele tiden, og hun ser
มื้อนี้มาอัปเดต
eh,
กล้วยไม้
det og så
ที่ เฮ็ดไว้เมื่อ
akkurat da, jo, det er bare for å få et
จักมื้อละ
Det virker som om manusforfatterne
พออาทิตย์ไปจำบ่ได้
at de har bare
ว่ามัน
at det må være
จะคืนให้มา ใบเก่าเพิ่นก็ยังจะเหี่ยวอยู่นะ เพิ่นจะบ่ บ่ บ่ฟื้นให้ แต่เพิ่นสิออก
Når Julia Schacht
ออกใบใหม่ประมาณนี้
sånn, ja, men
อันนี้ออกใบใหม่
det, det er ikke mulig å si så mye
เห็นบ่ แล้วก็เพิ่นจะแทงรากใหม่
og, og etterforske klisjeer på rad, synes jeg.
โอ้ย เพิ่นก็จะแทงรากใหม่ออกมา
Den faller bare mer og mer og mer.
ประมาณนี้จ้ะ ใบเหี่ยว ใบที่เพิ่นเหี่ยวเพิ่นก็สิทยอยเหลืองไปแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็เด็ดเพิ่นออก
Ja, det er det.
ถ้าให้เพิ่นหลุดเอง บ่อยากเด็ดเพิ่น ย้านไป
For meg, men selv om jeg må jo si
ทำลายอันนั้นเพิ่น
er veldig
รอให้เพิ่นหลุดเอง
og hans
ไอ้ตัวนี้เพิ่นก็จะเหี่ยวอยู่จั่งซี้ เพิ่นสิบ่ฟื้นให้
nei,
แต่
har
เมื่อก่อนมันฟื้นให้นะ แต่ตอนนี้คือบ่ฟื้น แต่ก็บ่จัก
hva ligger bak, og kult at han
มันบ่คืนให้แหม
alminnelig fyr, og så nei, det ligger noe mer bak, hva er det egentlig?
เคยเฮ็ดอันก่อนมัน มันคืนมาให้
Sånn
แล้วก็แตกยอดมาใหม่
bare joder, så det blir
หรือว่าเพิ่นบ่ทันได้ขึ้น
Terningkast.
<laughs> ก็มาลุ้นกันไปจ้ะ ประมาณนี้
Den siste
กล้วยไม้ผู้ใดเหี่ยวเฮ็ดตามเด้อ
anbefaling vet du kan
ได้ผล ประมาณนี้จ้ะ
I want you to
เวลารดน้ำเอาน้ำซาวข้าวรดเพิ่น บ่ต้องใส่ผงชูรสก็ได้ เอาแต่น้ำซาวข้าวรดเพิ่นเลย แต่อย่ารดซุมื้อล่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่มักน้ำ เพิ่นบ่มักน้ำขัง โอเค เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ
Pain, and I wanted that feeling at the end.